แนวทางปฏิบัติของตำรวจไซเบอร์ของสทเองนะครับเมื่อมีเจ้าที่ตำรวจที่ดำเนินการพาดพิงเนี่ยส่วนที่หนึ่งเลยเราจะมีคำสั่ง ประจำสปก.นั่นเป็นเบื้องต้นที่เป็นแนวทางปฏิบัติมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่มารับตำแหน่งนะครับ ส่วนที่สองจะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ ส่วนที่เมื่อวานมีการพาดพิงก็คือเราดำเนินการทั้งสองส่วนแหละ ไม่ใช่เพราะ ส่วนที่สองท่านที่ถูกพาดพิงนะครับแต่ว่าเราก็ตั้งในส่วนของ ในเรื่องอื่นๆด้วย แต่เรื่องที่มีการพาดพิงถึงเมื่อวานเนี่ยมันก็มีเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานหลายพื้นที่แล้วก็จะเห็นว่ามีข้อมูลตั้งแต่ปีเก่าๆมา ใช่ไหมครับตั้งแต่มีข้อมูลตั้งแต่62 63เป็นต้นมา งั้นสิ่งเหล่านี้เองในส่วนของสทเองเนี่ย เราก็ดำเนินการตรวจสอบในเรื่องของเมื่อมาปฏิบัติหน้าที่ที่สทนะครับซึ่งเราตั้งกรรมการแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องนี้เองเนี่ยผมเรียนชี้แจงพี่น้องสื่อมวลชนอย่างนี้ครับ ก็คือ ส่วนที่หนึ่งเองเนี่ยข้อมูลของเมื่อวานกับข้อมูลที่ท่าน มีผู้กำกับท่านหนึ่งที่ไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่สน.ตะปูน ลักษณะเป็นข้อมูลลักษณะเป็นข้อมูลที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน ซึ่งทางนี้ก็ไปมีการร้องทุกข์ดำเนินคดีที่สน.ตะปูนนะครับ ส่วนที่สองเองอย่างเมื่อวานที่นำเรียนก็คือจะมีการไปพบท่านรองเต่าที่บชก.ในวันพรุ่งนี้ ใช่ไหมครับดังนั้นในส่วนนี้ก็เลยเป็นเรื่องของบชก.ที่ต้องดำเนินคดีด้วยส่วนหนึ่ง งั้นในส่วนเหล่านี้เองผมเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าก็คง ไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของการตรวจสอบนะครับจะมีทั้งในส่วนของสน.ตะปูนในส่วนของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ซึ่งผมก็เชื่อว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ตรวจสอบในภาพรวมด้วยนะครับส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองเองผมว่ายุคนี้ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหน่วยไหนท่านใดนะครับล้วนแต่ถูกตรวจสอบทั้งสิ้น ไม่ว่าจากหน่วยราชการด้วยกันเอง จาก บุคคลภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสื่อมวลชนเองก็ดีในเรื่องของประชาชนโดยทั่วไปก็ดี ล้วนแต่ได้รับการตรวจสอบทั้งสิ้น ผมเชื่อว่าการตรวจสอบเหล่านี้จะเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตนะครับงั้นสิ่งเหล่านี้เองเราเป็นข้าราชการเราก็ต้องพร้อมรับการตรวจสอบทั้งสิ้นนะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงในส่วนของมาตรฐานของสทเองก็จะดำเนินการทั้งสองส่วนแล้วก็จะตรวจสอบไปควบคู่กันไปนะครับครับผมครับ
ในเส้นเงินที่น้องที่เขาระบุครับที่น้องพัวพันคนหนึ่งครับตรง
เราดูเส้นเงินเนี่ยเขาจะพาดพิงถึงลักษณะของการกระทำผิดหลายประเภทใช่ไหมครับหนึ่งในนั้นคือเรื่องของเส้นเงินในเรื่องของเว็บนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองเราก็ต้องตรวจสอบในเรื่องของเส้นเงินแต่เรื่องของเส้นเงินเนี่ยก็เป็นเรื่องของการดำเนินคดีที่ทางสน.ตะปูและทางสอบสวนกลางซึ่งถ้าพรุ่งนี้เข้าไปที่สอบสวนกลางสอบสวนกลางตรวจสอบและดำเนินคดีถ้าพบใครกระทำผิดนะครับผมครับ
ในลักษณะที่เขาบอกเขาเหมือนคล้ายๆว่ามีการเก็บเงินรวบรวมหน้าเสือทั้งหมดแล้วไปรวบให้ผู้บังคับบัญชาตรงเนี้ย
เรียน เรียนว่าหลักฐานที่นำมาชี้แจงกับหลักฐานทางการเงินเนี่ย มันเชื่อมลักษณะไหนนะครับมันเชื่อมลักษณะไหน เช่นบางเส้นเองก็มีครั้งเดียวบางเส้นเองก็มีหลายครั้งอันนี้เป็นเรื่องของการถูกดำเนินคดีทั้งสิ้นนะครับส่วนในเรื่องของสทก็เป็นเรื่องของการตรวจสอบในเรื่องของวินัยและก็ดำเนินการนะครับครับ เพราะว่าในส่วนของการดำเนินคดีทางอาญาเนี่ยอย่างที่นำเรียนก็คือก็มีการแจ้งความทั้งที่สน.ตะปูนแล้วก็ถ้ามีพรุ่งนี้อีกก็ที่สอบสวนกลางจะมีถูกแจ้งความดำเนินคดีทั้งสองส่วนนะครับซึ่งก็ผมว่าก็เป็นการดีที่ หน่วยงานภายนอกซึ่งจะมา ตรวจสอบและดำเนินคดีกับข้าราชการในส่วนของเรานะครับผมครับ
ในเบื้องต้นได้มีการสอบถามนายตำรวจคนนี้ที่มีการพาดพิงกล่าวว่าอ้าง
ไม่สอบถามไม่รู้จะสอบถามแต่ว่าเราให้คณะกรรมการตรวจสอบดำเนินการตรวจสอบนะ คือนะครับ
ที่บอกมีการกล่าวอ้างว่ามีนำเงินไปให้กับบิ๊กตำรวจคนหนึ่งอย่างที่เมื่อวานทนายคนหนึ่งบอกอะครับผม
อันนั้นเป็นเรื่องของ ขั้นตอนของการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับครับผมครับ เนาะ
ตอนนี้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบกี่นายอะคะและกรอบระยะเวลาเท่าไหร่
ผมให้ตรวจสอบคือข้อมูลทั้งหมดที่เมื่อวานถูกพาดพิงถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเมื่อวานที่มีบุคคลที่เกี่ยวข้องพาดพิงถึงในภาพรวมของสททั้งหมดนะครับส่วนในเรื่องของพฤติกรรมอย่างอื่นที่ นอกเหนือแล้วก็รวมทั้งข้าราชการอื่นก็เป็นเรื่องของหน่วยงานอื่นๆด้วยนะครับซึ่งมีหลายหน่วยงาน
กรอบระยะเวลาล่ะคะ
กรอบระยะในการตรวจสอบผมเชื่อว่านะครับเรื่องนี้ก็มีหลายหน่วยที่ต้องตรวจสอบในส่วนของที่เกี่ยวข้องนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ ตรวจสอบก็บอกว่าให้ดำเนินการให้ เร็วที่สุดแล้วก็รายงานให้ทราบเป็นระยะนะครับครับ
ต้องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนไหมคะ
เนาะ
หรือว่ายังคงปฏิบัติหน้าที่
ตอนนี้จะให้มาประจำสปก.แล้วนะครับครับผมครับ
นัดเมื่อวานก็บอก
ย้ายมาประจำสปก.กี่
เนาะ
สอทอเป็นแหล่งเงินมหาศาล
นายคะณตอนนี้
สองนายครับสองนายนะครับครับผมครับขอบคุณมากนะครับครับ
อ๋อพี่เจี๊ยบคะอย่างเมื่อวานก่อนหน้าที่จะมีการแถลงข่าวนะคะ ทางเพจของทนายตั้มเขามีการถูกปิดกั้นไปค่ะ หลายคนก็มองว่ามันเกี่ยวข้องกับไซเบอร์หรือเปล่าอะค่ะ
ไม่เกี่ยว เพราะว่ายังไงคือเพจปิดมันก็เปิดได้นะครับมันไม่ได้เป็นอะไรที่อย่างที่เรียนนะครับว่าเพจปิดมันก็เปิดได้มันขอร้องขอเพียงไม่กี่ชั่วโมงมันก็สามารถเปิดได้แล้วนะครับ ไม่รู้จะทำไปทำไมจริงไหมไม่รู้จะทำไปทำไมนะครับแต่เมื่อข้อมูลเดิมๆเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลที่พอจะทราบอยู่แล้วจาก ช่วงเวลาที่ก่อนหน้านั้นที่มานะครับครับผมครับขอบคุณมากนะ
ไม่เอาอีกเหรอ เอาเรื่อง เรื่องห้องเรื่องแค่ไหน พี่ซัน
พี่โจมา มาคุณผู้ชมมาสอบถามกันต่อ
พี่เจี๊ยบขา
พาดพิงว่ามีลักษณะห้องที่อยู่ในสอทเนี่ยค่ะตอนนี้เรามีการตรวจสอบมีห้องนั้นอยู่จริงยังไงไหม
ไม่ใช่คือลักษณะห้องเนี่ยก็คือมันสามารถที่จะนั่นได้เพราะว่าห้องเนี่ยเป็นห้องของผู้ชา
อืม
มันจะเป็นนั่นได้ไงห้องของรองผู้บัญชาการห้องของผู้ชา
อืม
มันจะเข้าไปนั่นได้ไงนะครับครับผมครับ
อืม อืม
มีการเข้าไปดูในห้องหรือยังครับว่ามันเป็น
ไม่มีอะไรเลยก็มีสำนักงานนั่งอยู่ปกตินะครับครับ นะ
ท่านครับ
เอาเนาะเดี๋ยว
พี่เจี๊ยบค่ะ
อะ
พอมันมีเหตุการณ์พูดถึงเรื่องสอทเรื่องไซเบอร์อย่างเงี้ยค่ะมันถือว่าเป็นการแบบ
พี่ว่าพี่พร้อมตรวจสอบอ่ะคือใครจะตรวจสอบก็มาตรวจสอบเพราะว่าตอนนี้เป็นข้าราชการก็ต้องพร้อมถูกตรวจสอบเนาะ
ท่านครับมีอาจารย์เขามองว่าสอทเหมือนกับเป็นแหล่งเงินที่แบบไปหารายได้ตรงนี้ฮะ
ไม่ใช่ผมว่าคือถ้าตำรวจหน่วยไหนที่เกี่ยวข้องกับภารกิจหน้าที่นั้นๆมันก็ดูว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆทั้งนั้นจริงป่ะ
ไม่ว่า
แต่ว่าเอาเราดูจริงๆแล้วเนี่ยเราดูจริงๆอย่างเช่นมีการจับกุมของสทตั้งแต่ผมรับตำแหน่งเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยมีการยึดทรัพย์สัก 1,400 กว่าล้าน300 กว่าราย ปีนี้เองสัก80 กว่ารายแล้วก็ยึดเกือบ 1,000 ล้านแล้ว นะครับสิ่งเหล่านี้เองแต่เราต้องยอมรับว่าไอการปิดกั้นเว็บพนันเนี่ยตอนนี้ปีนี้ร่วมกับกระทรวงดีเนี่ยเราปิดกั้นไปแล้ว 30,000 กว่าละ URL แต่ว่าลักษณะของเว็บพนันธรรมชาติของเว็บพนัน ก็คือเมื่อกี้ไม่เห็นไหมที่เมียนมาเห็นไหมก็พร้อมที่จะเปิดตลอดเวลาเห็นไหมตัว Facebook ที่สามารถเข้าได้โดยอัตโนมัติเนี่ย เราปิดกั้นเขาก็สามารถเปิดได้โดยใช้พอร์ตนะครับงั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นธรรมชาติผมนำเรียนว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็เป็นห่วงเรื่องนี้นะครับท่านก็กำชับมาโดยตลอด และผมก็เชื่อว่าท่านกำชับมาในที่ประชุมของ ผู้บัญชาของตร.ก็กำชับเรื่องนี้มาตลอดงั้นสิ่งเหล่านี้เองผมว่าทางรัฐบาลเองก็พร้อมที่จะตรวจสอบทางสทเหมือนกันนะครับครับผมครับ
เมื่อวานทนายตั้มมีการพาดพิงถึงองค์กรตำรวจไซเบอร์ครับว่าเป็นแหล่งเก็บเงิน
เอาเหมือนกันผมนำเรียนเมื่อกี้ว่าคือพอตำรวจหน่วยนั้นรับผิดชอบในหน้างานไหนมันก็มักจะถูกพาดพิงในเรื่องของนี้ตลอดนะครับอย่างที่เรียนบอกว่าเราไม่ห่วงเรื่องการตรวจสอบนะก็คือสามารถที่จะตรวจสอบเราได้นะครับเราพร้อม
อย่างนี้เราคิดยังไงครับเหมือนกับจับบัญชีม้าแต่มีการใช้บัญชีม้าซะเองอย่างเงี้ยครับผม
ไม่หรอกผมว่าก็คือต้องไปตรวจพิสูจน์การดำเนินคดีกับหน่วยงานภายนอกซึ่งสามารถดำเนินคดีกับเราได้นะครับครับผมครับ
ท่านจะทำยังไงครับ ตอนนี้ประชาชนเขาไม่เชื่อมั่นตำรวจแล้วอะครับ
ก็ผมว่าไม่ใช่เรื่องนี้เฉพาะตำรวจมีหน้าที่นะเราจะเห็นว่า หน่วยอื่นที่มีหน้าที่ก็สามารถที่จะจับกุมได้ เช่นดีไซน์ก็จับรายใหญ่ๆได้เยอะแยะมากมายนะครับผมว่ามันสามารถที่หน่วยอื่นที่มีหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายก็สามารถที่จะตรวจสอบได้
ตรงนี้มีการกวดขันลูกน้องให้มากขึ้นไหมครับ
โอ้ยกำชับตั้งแต่วันแรกที่ท่านนายกมีคำสั่งแล้วเพราะนายกท่านประชุมแล้วก็ท่านสั่งการว่าเราต้องทำงานให้หนักขึ้นทำงานให้มากขึ้นนะครับ
ครับรู้สึกอึดอัดไหมครับท่านครับรู้สึกอึดอัดไหมที่สอทเหมือนเข้าไปอยู่ในหมากเกมที่ของที่ตำรวจเขาทะเลาะกันนะครับ
พอแล้วพอแล้ว ก็ ก็ในฐานะ หัวหน้าหน่วยงานเราก็ต้องรับผิดชอบนะครับเราก็ต้องรับผิดชอบว่ามีเสียงสะท้อนอย่างนี้ทำยังไงที่จะให้หน่วยอื่นมาตรวจสอบเราได้เราก็พร้อมนะ
เมื่อเช้าที่เข้าไปมีการพูดคุยในเรื่องนี้หรือเปล่าครับ
เข้าไป
ที่ไปประชุม
ประชุมในเรื่องของไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับครับผมครับครับผมครับ
ว่าท่านรู้สีหน้าเขาเครียดนะครับ